เอาชิวๆแล้วกันกดบัตร
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งจะฆ่ามันได้ มันคือเสียงช้างจริงๆเหรอวะ
เด็ดเด็ดแม่แม่มึงร้องงั้นไงเด็ดเด็ดแม่แม่มึงร้องงั้นไง
มีคนไปฟ้องบังว่า
อ๋อไม่ใช่
เหี้ย ไม่เอาไปโลนะเต้ยไม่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 สู้รุนนะ
โอเคโอเค
อัพค่าหนึ่งอย่างเดียวไม่งั้นเลนแตก
ดับเบิลไปเลยเต้ยมั่นใจในบังผมว่าบังแบกเต้ยไหว
กูก็ไม่น่าถามเลยเฮีย รู้ก็รู้ไปเกมไม่ใช่ดิ สวยสวยสวย ไม่ ไอเด็กไอเด็กไอเด็ก ไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง โอ๊ยเอาไงทำไม โรงเรียนอะไรเพื่อนกันไปเรียกหยอกเหรอ ไอเด็กไอเด็ก มา
ขอประโยคนี้ทีไอเด็กงาบขออาก้าหน่อย
ไอเด็กงับ ขออากาศงับ เนี่ยเหรอ ไอเด็กงับ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ก็ได
สโมกอันนี้นะติงซูเซเอาจัด
้ เขามือหน่อย
ไอเด็กครับไอเด็กครับเด็กครับ อุ้ยเสียงดังจัง ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงในเกม จะลดเสียงจะลดเสียง โอเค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  ทะลึ่งจัด
เดี๋ยวนี้มึงเล่นฉากเสี่ยงตายขนาดนี้เลยเหรอวะ
ได้ยิ้มอยู่ได้ยิ้มอยู่
ทำไมมึงต้องไปเปิดศึกที่ไม่มีวัน
บอกแล้ว
โอ้ย
ไฟเล่นก็เก่งเขาบอกมา
กูกดผิดแล้วพี่
อ่า ผมว้าไปเลนได้เลยป่ะวะ
ต้องวาร์ปต้องวาร์ป
เธอ
วาร์ปได้เลย
เลยต้อง
ป๊อป
เธอปิดไฟให้หน่อย
ฮะ
โอ้โห
ว้าไปปะ
แล้วแต่มึงอะ ทำเหี้ยก็
ไอ้เต้ยเสียระบบหมดไอ้เหี้ยกูจะบอกให้นะเว้ย
อืม โอ้ยสายไฟด้วยแย่แล้วไม่ใช่นี่
กด
ตาย
ไม่ตายกูจะเว้ยไม่ทัน กูโยนไม่ทันนะ
ไอ้เหี้ย แก่สัตว์จะมึงไม่อันตีก่อนแล้วค่อยหนึ่งอ่ะน้อง
ถ้าโยนไม่ทันนะทำไง
มันใช้ตอนอันตีได้
โยนไม่ทันทำไงอ่ะ
คือปกติมัน
กูแก่แล้ว
น้อง
เฮ้ยเฮ้ยมึงพอเลยอ่าเดี๋ยวกูออกไอดีให้เดี๋ยวกูส่งไอดี stream ไป
คนเล่นก็รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูส่งไอดี stream ไป
เอ้ยคนเล่นรู้กันนะ
กูส่งไอดี ไอดีเอาไอดี stream กูไป ไอดีเอาไอดี stream ไปเอา มึงส่ง คิว อาร์โค้ดมาเดี๋ยวกูสแกนให้
ไอ้เต้ยเข้ามาก่อนดิเรื่องตลกเลยแล้วไอ้สัตว์
เหยียดแม่ เห็นมึงฮากูฮาบ้างไม่ได้เหรอวะ
ถ้าคุณหัวเราะในวันที่ผมเอาฮาอย่ามาเสียน้ำตาในวันที่ผม
เนี่ยอย่าใครร้องกูอีกทีนะร้องกูอีกทีนึงกูไปเลย กูหนีแน่ ร้องกูช็อตนี้กูหนีแน่
โอเคโอเค เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
วาโล
สติแม่ล่ะ
นี่ไงกูมึงลอยขึ้นไปเลยใช่ปะ
กูอยาก
เลยอู
นี่หลัง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
กูว่ากูต้องได้มาเพิ่มอ่ะเล่นขนาดเนี้ย
มันมันมันสปิริตมันจะเข้ามา
สลิดข้าพ่อมึงไงจัดอยู่กับกูมาเลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่กลัวไงมันเข้ามา
มึงดูกูเล่นเฮ้ยยังไม่สามเอ็มอาร์กูบอกเลย
ตัวใครอ่ะ
He got a P K B.
We can R P.
อะไรยีก้อน พี เค บี อะไร
เฮ้ย
โอ้โหตากูยังบอด แต่ก็ sorry ทุกอย่างก็จบไปเลย สังคมแห่งการให้อภัยไหม เห็นไหมถือ
เอาไปเหี้ยอะไรจัดแล้วเดี๋ยวมันก็ จบเทิร์น เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูลืม
I don't know, man. You guys are so out of position. Please kill the Sven. Sven! Sven! Oh my god, you guys suck!
ซักแม่มึงไงสัตว์กูจะซักแม่มึงให้ล้มไปเลยไอ้เหี้ยพูดมากไอ้สัตว์ แม่รำคาญไอ้เหี้ย ซักคู่ไหน
Wanna smoke, guys? Good day. Oh, my brother Enigma, please don't die.
Shut the f up, idiot.
Hey, nice Enigma. Black hole.
เหี้ยบ้าพูดมากชิบหาย ก็ โอเคตอนนี้ฆ่าง่ายกว่าแหละ ไอ้เหี้ย พี คิว ที เอ พวกความกลับ
Of course.
ขอบคุณมากครับ ไอ้นี่เลขไอ้นี่ใครวะเนี่ย ไออ่อนแรงพัน ไออ่อนนี่ใครวะ เหี้ยใครเลขไอดีไออ่อนมาวะ อ่อนเอ้ย มึงก็ดูอะปกปักปกปักอุ้ย ไม่โดนสักนัดนึงเลยเหรอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไอ้เหี้ยมึงเรียกตามไปมาเล่นดอทเลยสัตว์ หกนัด
กูไม่น่าอยู่นิ่งๆเลย ไอ้เต้ยไอ้เต้ยไอ้เต้ยเหรอไอ้เต้ยอะเมื่อกี้ ไอ้เต้ยยิงกูโอ้โหยุดเต้ยอันดับหนึ่งเลยว่ะ
หลั่นเกิน ยิงไปหกนัด
เนี่ยกูว่าเล่นโคตรง่ายเลยเกมแบบ
ลองหันเป้ามายิงกับดูหน้าต้นตีนยิงอย่างเงี้ย เดี๋ยวถึงคราวที่กูต้องวาดลวดลายด้วยวอยแต่ผลิตแล้ววะ เช็คก่อน นี่กูเล่นกับใครปะเนี่ย หมวดแก้แดงปะเนี่ย กูเล่นกับท่านผู้นั้นว่ะ เกมล่าสุด ดี้ยังรู้หมดเลย พี่เตยเกมไหมไอ้ดี้มันกาก กากขยะสมัครที่ดิน เอ เค สี่เจ็ด
ไม่เอา
เฮ้ยมึงว่าไอ้ดี้ไอ้ดี้สว่างไหม
ทุกคนมึงเห็นเอ็มเอ็มเบอร์เคดีเลยใช่ปะ
เหี้ยแม่งกะโหลกอ่ะ
เฮีย
มันมา สี่เค เล่น
กูไม่รู้จะขำยังไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เข้ากลางอ่ะมันตีมันตีที
กูนึกว่าแม่ง
แล้วถ้าเกิดมันแชปเลยคือทีเอตายเลยใช่ปะ
เลย
แต่มันไม่เอาไง แล้วมันก็ไปแชปตามที่หลังแต่แชปไม่โดนแล้วก็บอกว่าไม่ตายไปเพื่อนเพื่อน
พักไม่หยุดเลยอีดอกเนี่ยกูบอกให้
สัมเพศ
สว่างชิบหาย
เฮ้ยกูใบกูใบไม่ออกของสี่พันมาแล้วก็ยืนห่างแล้วสวนไปเฮ้ยกูใบแล้วกูใบแล้วแต่ไม่ถึง
เฮีย
ไอคอมมายังเนี่ย
อ๋อไม่รู้เหมือนกันพี่ดิ
ไอคอมมา
แต่ว่าเล่นเอมเบอร์เกมแรกได้ขนาดนั้นก็เก่งแล้วนะ
อาจจะเป็นไปได้
ซับกูไม่ถึงพันหนึ่ง กูจะแบนพวกมึงทั้งช่องตลอดเวลาเลยในตอนที่กู stream จะไม่มีใครได้พิมพ์ทั้งนั้นถ้าไม่มี sub ไอสัตว์กูกดแบนเลย กูให้โอกาสมึงแค่เดือนเดียวเท่านั้นถ้า sub กูไม่ถึงพันนะไอสัตว์